ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับผม เมื่อนี้มหาสมบัติการเกษตรนะครับมาถ่ายทำรายการ โดรนเพื่อการเกษตร เอาโดรนมาฉีดยาในนาข้าวนะครับผม ครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับพ่อ
ผมนายประสิทธิ์ครับ
อ๋อ
กุดเรือ
ครับบ้านกุดเลือเนาะครับพ่อ
บ้านกุดเรือ
พ่อปลูกข้าวพันธุ์หยังเนาะ
61
ตอนนี้ข้าวได้จักมือละพ่อ
เขาได้ก็ได้ว่านได้3 มื้อ 4 มื้อ
อ๋อข้าวหว่านได้3 มื้อตัวนี้น่าจะ
อันนี้เป็นอาทิตย์แล้ว
อันนี้เป็นอาทิตย์แล้วเนาะพ่อน่าจะ7 มื้อหรือ 8นี่เนาะ
น่าได้ 7 มื้อละ5-6 มื้อ 7 มื้อนี่ละ
ประมาณ7 มื้อนะพ่อตอนนี้ อ๋อข้าว7 มื้อ บ้านนี้ผลผลิตดีอยู่ว่าพ่อพันธุ์61นี่เขาคือปลูกหลายกันแท้
61นี่มันเตี้ยแล้วก็ มันถอกเร็ว
ครับผมมันถอก
อายุมันสั้น บาดนี่น้ำในมันก็อึด ก็ได้พอดีกับน้ำ
ครับพ่อ
บาดที่นี่ผลผลิตมันก็ได้ดี
ผลผลิต61เนี่ยได้ดีเนาะพ่อเป็นข้าวอายุจักมือพ่อ
ครับ เขาอายุ
90
7-90 วันบ่
90 วันเนาะพ่อเนาะ90 วันโอ้แสดงว่าผมไปสัมภาษณ์บ้านได้นี่ก็
90 วัน
ปลูกแต่61กันครับพ่อ ข้าวพันธุ์61พรว่าได้ผลผลิตดี
มันได้ดีมันทันน้ำมันอึด
น้ำมันอึดเนาะพ่อ บ้านนี้อันนั้นพ่อถือมาหยังละนั่น
อันมาขายานี่แล้วจมมาซ่อนนี่
โจมาซ่อนมาขาหญ้าพ่อใส่มาจากรุ่นจักปีแล้ว
โอ้ใส่มา2-3 ปีแล้ว
โอ้โจมาซ่อนใส่มา3 ปีแล้ว
ครับ
ได้ผลดีเนาะพ่อเนาะ
ได้ดีอยู่
ได้ดีเนาะตัวนี้กำจัดหญ้าหยังไรแน่พ่อ
พุ่มพวง
พุ่มพวง
หญ้าดอกขาว
หญ้าดอกขาว กกเนาะหนว
กกผือหมดนี่ละไข่เขียด
ไข่เขียด คุ้มขาหญ้าได้ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับพ่อขอบพระคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับครับ วันนี้ ผมมหาสมบัติ การเกษตรนะครับ ได้มาทำการฉีดยาในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จำนวน 20 ไร่นะครับตอนนี้เราก็จะผสมยานะครับ ตอนนี้จะผสมยาโจมาซอนบวกกับอาวอนการ์ดนะครับ จำนวน 6 กล่องนะครับ 6 ลิตรก็กำลังทำการ ผสมนะครับ โดยคุณ ยุพาพรนะครับ ขวดเล็กๆจะเป็นอาวอนการ์ดนะครับ ยาอาวอนการ์ดมีหน้าที่ อาวอนการ์ดนะครับ หน้าที่ในการ ออกฤทธิ์ยาแล้วก็จับ ใบวัชพืช ช่วยให้วัชพืชตายเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ภายใน3วันฉีดลงไปแล้วเนี่ย หญ้าก็จะ ยุบลงไปเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นนาของพ่อสิทธิ์นะครับผม นาของพ่อสิทธิ์นะครับฉีดเพิ่มอีกจำนวน20ไร่ ใช้ยาโจมาซอน จำนวน6ขวดนะครับอาวอนการ์ด4ขวดนะครับผสมบวกกันนะครับผม ตัวนี้จะกำจัดหญ้าในนาข้าวเช่น หญ้าดอกขาวข้าวนกในนาข้าวนะครับ ครับตอนนี้จะทำการฉีดแปลงนาพ่อประสิทธิ์แล้วนะครับผม นะครับกำลัง เอาลงทำการ เข้าเลนแล้วนะครับการบินแล้วนะครับฉีดพ่นแล้วนะครับตอนนี้ครับ แปลงพ่อประสิทธิ์นะครับจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ฉีดยาโจมาซอนบวกอาวอนการ์ดในนาข้าวนะครับโจมาซอนมีหน้าที่ในการ คุมฆ่าหญ้าในนาข้าวคุมฆ่าหญ้าดอกขาวหญ้าข้าวนก กกหนวดปลาดุกหนวดแมวในนาข้าว ฉีดหลังหว่านข้าว 7-12 วันนะครับผม1 ลิตรฉีดพ่นบนพื้นที่3ไร่ครับบวกกับอาวอนการ์ดอาวอนการ์ดมีหน้าที่ในการออกฤทธิ์ยาแล้วก็จับใบวัชพืช เร่งการตายของวัชพืชได้ดีนะครับ ไม่เกิน3วันนะครับหญ้าก็เกลี้ยงนาเลยนะครับสุดยอดนะครับโจมาซอนอาวอนการ์ดนะครับ ติดต่อซื้อสินค้าโจมาซอนอาวอนการ์ดนะครับที่ มหาสมบัติการเกษตรนะครับ 099-4259442 เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับผม